ถอดคำพูดยอร์ช ยงศิลป์เลิกเป็นนักแสดงตัดสินใจสู่เส้นทาง K-Pop ยังอยู่ในช่วงการฝึกการ train อย่างหนักเพื่อเตรียมตัวเดบิวต์โลดแล่นในวงการ K-Pop สำหรับนักแสดงหนุ่มไทยอนาคตไกลยอร์ช ยงศิลป์และเพื่อนเพื่อนสมาชิก Trainee A ของค่ายใหญ่เกาหลีใต้อย่าง Big Hit Entertainment ที่ตอนนี้ใกล้จะได้ฤกษ์เดบิวต์อย่างเป็นทางการ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าปีนี้อย่างแน่นอน ล่าสุดยอร์ช ยงศิลป์ได้ทำคลิป vlog ครั้งแรกให้แฟนๆ ได้ตามติดชีวิตของเจ้าตัวในหนึ่งวันทำอะไรบ้าง แต่ที่ทำแฟนๆ ประทับใจและภูมิใจมากๆ กับคำพูดที่ว่า สวัสดีครับทุกคน ผมยอร์ชเด็กฝึกชาวไทยครับ ผมเริ่มเป็นนักแสดงที่ไทยตั้งแต่อายุ 10 ขวบครับ เดิมทีผมชอบ K-Pop มากอยู่แล้ว ตอนอยู่ไทยผมก็ฟัง K-Pop และเต้นตามอยู่บ่อยๆ ซึ่งมันทำให้ผมอยากมุ่งหน้าสู่เส้นทางการทำงานในวง K-Pop และได้ยุติการเป็นนักแสดงและเดินทางมาเกาหลีครับ ผมมาช้ากว่าคนอื่นก็เลยจำเป็นต้องฝึกซ้อมมากกว่าใครครับ แถมยังมีคลาสเรียนเยอะแยะมากมาย แต่ถึงจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน พวกเราก็ต้องเดบิวต์กัน ก็ต้องทำให้เต็มที่ครับสู้ๆ